อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาทำคลิปเสียงที่หลัง นิดนึง ก็คือว่ามีปัญหานิดนึงเรื่องการอัดเสียงครับ ดูจากภาพได้ก็ไม่ค่อยดีนัก อ่า เราก็มาดูครับ นี่คือเราอยู่ที่ sky beach นะครับ เกาะหมาก อ่า หาดเดียวกับมะกะธานีนะครับ จำชื่อหาด เออ หาดอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ครับ นิดนึง โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังดูห้องอยู่ ข้างหลังนั่นก็คือหน้าหาด ก็ถือว่าสะอาดดีนะครับ เนี่ยห้อง อ่า ช่วงโลพันสองนะครับ ช่วงไฮพันเก้า แต่ถ้าหยุดติดต่อกันสามวันอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับ สองพันสอง นะครับ อ่า ข้อดีของที่นี่ที่ผมเห็นก็คือมีร้านอาหารของเขาเลย บรรยากาศก็โอเคอยู่ครับ ส่วนห้องก็ บีชฟรอนต์บอกเขาเอาสองห้องข้างหน้าครับ มันจะมีราคาเท่ากันอยู่สี่ห้องมั้ง แต่ผมว่าก็เน้นเข้าไปสองห้องข้างหน้าดีกว่าครับ มันไม่มีหมายเลขครับ ผมพยายามดูแล้ว ก็ถือว่าสะอาดนะครับ ไม่มีขยะนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อหาดออกมากว้างๆ เดี๋ยวดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่หนึ่งที่น่าพักอยู่พอตัวนะครับ อ่ะ นี่ก็สำรวจห้องเข้าไปครับ นั่นครับ หาด ของจริงผมว่าโอเคมากเลยนะครับ กว้าง สะอาด ร้านอาหารน่านั่งดีครับ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งเห็นไหมครับ ข้างหลัง อือฮึ มันจะมีสองห้องนะครับ ที่เห็นแบบเห็นทะเลเต็มๆ สองห้องข้างหลังผมเนี่ย ก็เน้นเข้าไปนิดนึง <laughs> ถ้าเป็นผมนะ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อืม <laughs>
ไหนห้องไหนอีกอะ
อ้าวนี่ครับ คนที่บ้านมาทักมาแซวครับ อ่า แล้วก็เดินไป นี่คงจะได้เห็นร้านอาหารกัน <laughs> มีคุณยายมานั่งด้วยครับตอนนี้ อ่า นั่นครับ บรรยากาศร้านอาหารเห็นแวบๆข้างหลังเห็นไหมครับ เนี่ยก็มีที่นอนให้นอนดู โอเคครับ ก็เดี๋ยวจบคลิปแหละ เป็นหาดนี่ เนื้อหาด ดูแฉะๆหน่อย ฝนมันตกนิดๆครับ โอเคครับ จบคลิป